สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Blox Fruits ในวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีทำดาบคู่โอเด้งดาบคู่สุดโหดสุดตึงประจำเกมนี้เลย แต่ก่อนจะทำดาบคู่ได้นะครับ ทุกคนก็ต้องมีดาบทูชิตะและดาบยามะก่อนนะ และดาบทั้งสองเล่มเนี่ยต้องฟาร์ม mastery ให้ครบ 400 ถึงจะมาทำภารกิจได้ Let's play กันเลยดีกว่าครับ ผมก็ทำดาบคู่โอเด้งครั้งแรกเลย อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องวิ่งมาที่หลังปราสาทด้านบนตรงนี้เลย ขึ้นมาเลยฮะ มันจะมี NPC เดินขึ้นมาหน่อยเลี้ยวซ้ายก็เจอแล้วนี่ไงฮะพ่อหนุ่มคนนี้ คุยไปเลยครับ อันดับแรกเนี่ย ถ้าดาบของเราเนี่ยยังไม่มีดาบคู่และ mastery ไม่ครบ 400 เนี่ยมันจะคุยไม่ได้นะเนี่ยผมก็ผ่านเงื่อนไขแล้วนะ ไปกันเลยฮะ พอแรกจะคุยเนี่ย dungeon ด้านหลังมันก็จะเปิดนะ หรือว่าประตูลับนั่นเองเนี่ยผมครบแล้วนะ ยามะทูชิตะ ไป เดินตามทางมาด้านหลังสักเล็กน้อยฮะ เลี้ยวไปอีกมุมนึง นี่ฮะ ประตูลับเจอแล้ว เข้าไปได้เลยครับ หลังจากเข้าประตูมาได้แล้วครับ มันจะมีภารกิจให้ทำสองฝั่งนะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ผมจะเริ่มทำฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะ เนี่ยซ้ายขวานะ กดตัว E ค้างได้แล้วฮะ แล้วภารกิจมันขึ้นมาเอง ภารกิจแรกขึ้นมาแล้วครับ First Trail แต่ละฝั่งเนี่ยมันจะมีภารกิจอย่างละ3ภารกิจนะ เริ่มต้นกันเลยฮะ อันดับแรกเนี่ยภารกิจฝั่งซ้ายเนี่ยให้เราไปคุยกับคนขายเรือนะ คนขายเรือให้ครบ3คน ไปคุยกับใครบ้าง เดี๋ยวผมพาเดินไปเลย คนแรกกันเลยครับ คนขายเรือเกาะกลางนั่นเอง พูดคุยกับเขาได้เลย ภารกิจมันจะขึ้นนะ ให้กดถัดไป รอบ 2 ถัดไปครับ รอบ 3 ก็ถัดไป กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคำว่า Pardon me นะ เนี่ยเจอแล้วขึ้นมาแล้ว กดรับไปได้เลยครับ คนแรก เรียบร้อยนะ เขาจะให้เราไปหาอีก 2 คนที่เหลือ จากนั้นก็ให้เราไปคุยกับคนที่ 2 ครับที่เกาะไฮด้ากันเลย ถัดไป ถัดไป เจอแล้วครับ Pardon me คนที่ 2 เสร็จสิ้น สุดท้ายคนที่ 3 ผมเลือกมาที่เกาะเต่านะ คุยกันไปเลยครับ สุดท้ายละ ถัดไป ถัดไป ถัดไปอีกครั้งหนึ่ง Pardon me เรียบร้อยครับ ภารกิจได้แล้วนะ นี่ไงไอเทมขึ้นด้านบนแล้วสีม่วง ครบ 3 คน ไอเทมภารกิจในรอบนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนอัญมณีสีแดงนะ เดี๋ยวผมเลื่อนหาก่อนนะ นี่ไงเจอแล้วครับ อัญมณีสีแดง ต่อมาแล้วก็มารับภารกิจขั้นตอนที่ 2 กันได้เลยครับ Second Tail ภารกิจที่ 2 เนี่ยมันเป็นให้เราปกป้องเกาะกลางที่โจรสลัดมาบุกนั่นแหละครับ ไป เราไปกำจัดกันเลยดีกว่า รออีเวนต์เกิดเลย หลังจากที่ผมเดินเล่นไม่นานอีเวนต์ก็เกิดแล้ว มาเริ่มขั้นตอนที่ 3 กันเลยครับ รับภารกิจขั้นตอนที่ 3 เนี่ยมันจะให้เราไปกำจัดบอสตัวหนึ่งนะครับ บอสตัวนั้นก็คือบอสบิ๊กบัมนั่นเอง อยู่เกาะเค้กก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารอบนี้ผมดวงดีมากมาถึงก่อนเนี่ยบอสบิ๊กมัมเกิดพอดีเลยฮะไม่ต้องรอไปครึ่งชั่วโมง หลังจากที่เราตีบอสบิ๊กมัมตายแล้วเนี่ยเราจะถูกวาร์ปมาที่map หนึ่งนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยใน map เนี่ยมันจะมีคบเพลิงอยู่ทั้งหมด 3 คบเพลิงด้วยกัน สังเกตดีๆกดตัว E ไปได้เลยครับคบเพลิงเนี่ยมันจะมีสีขาวแล้วก็เสก monster ขึ้นมาด้วย ให้เรากำจัดทิ้งไปได้เลย คบเพลิงจุดที่ 1กำจัดไปเรียบร้อย ถ้าเรากำจัดได้แล้วเนี่ยไฟสีขาวมันจะขึ้น หาต่อไปเลยฮะ นี่เป็นจุดคบเพลิงจุดที่ 2 นะ จุดเสกเหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไรมากมายเคลียร์ไปเลย คบเพลิงที่ 2 ต่อไปกันเลยครับคบเพลิงจุดที่ 3 summon กันเลย จุดที่ 3 เนี่ยมันจะมี mini boss ด้วยนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วย แต่ถ้าใช้ผลพระแล้วก็ใช้ดาบฟันไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลย mini boss ตัวนี้ก็เป็นมอนที่มีผลสายธาตุโลเกียธาตุแสงนั่นเองฮะเคลียร์ไปได้เลยฮะหลังจากที่เพื่อนๆเคลียร์บอสเสร็จแล้วเนี่ยครับตอนแรกประตูมันยังไม่เปิดนะ ตอนนี้เปิดแล้วฮะจากประตูสีดำเป็นประตูสีขาววิ่งเข้าไปได้เลย มันจะ warp เรามาที่จุดเดิมภารกิจนั่นเองฮะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับภารกิจฝั่งซ้ายเราสำเร็จแล้วนะ3ภารกิจ มาเริ่มภารกิจฝั่งขวากันบ้างเลยครับ อันดับแรกเลย ภารกิจแรกผมรับเรียบร้อยแล้วนะ ยืนอยู่นานไอ้พวกนั้นตีเราแน่นอน ภารกิจลำดับแรกฝั่งขวาเนี่ยทำง่ายมากเลยฮะก็แค่ไปหา monster ตัวไหนก็ได้นั่นเอง ผมจะเลือกเป็น monster ใกล้ๆบริเวณนี้กันแล้วกันนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ยืนให้ monster ตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวภารกิจมันก็ผ่านอย่างเงี้ย นี่ไงคืออะไรฮะ ภารกิจที่ 1เป็นอันเสร็จสิ้น ตอนนี้ผมก็ได้อัญมณีสีแดงมาครอบครอง 4 ชิ้นแล้วครับเหลืออีก 2 ชิ้น ต่อกันเลยครับ ภารกิจฝั่งขวาลำดับที่ 2 รับไม่งก็ตีกันจังเลยเว้ยไอ้พวกนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ หลังจากที่เรารับภารกิจเนี่ยมันก็จะมีหมอกขึ้นทั่ว map แบบนี้เลย เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะปวดหัวกันแล้วครับ เพราะว่าขั้นตอนเนี่ยเป็นการทำภารกิจที่ยากที่สุดแล้วนะสำหรับการทำดาบคู่โอเด้งเลยฮะ มันจะให้เราไปที่เกาะต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องหาบอลภารกิจนะ เนี่ยตัวมันจะสีชมพูฮะเปิดฮาคิดูได้เลย เนี่ยเห็นไหม วงกลมสีชมพู สังเกตให้ดีๆฮะ พวกเราต้องไปตี monster สีชมพูแบบนี้ให้หมดทุกเกาะเลยนะ โปมันก็ตามกันจังเลย ตีแม่งเลยสำหรับสายฟรีอย่างผมเนี่ยก็ต้องว่าปวดกระบาลกันมากเลยนะเพราะว่าผมก็ต้องใช้ผลพระแล้วก็ล่องเรือไปตาม map ต่างๆเนี่ย ในชีวิตจริงผมใช้เวลาทำภารกิจเนี่ย2 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะ บอกเลยครับว่าหัวร้อนโคตรๆเลย ต่อไปนะครับ ผมเลือกเป็นที่เกาะท่าเรือนะฮะ นี่ไง เจอแล้ว monster หน้าตาแบบนี้เลยครับ จะมีสัญลักษณ์สีชมพูเห็นอย่างชัดเจน ไป ผมจะไล่เหลาไอ้พวกนี้ให้หมดเกาะเลย ต้องย้ำนะครับว่าทุกตัวบนเกาะเลยนะ ห้ามหลุดไม่ได้ตัวเดียว ไปเหลาต่อไป อันนี้ไม่มีอะ สีชมพูไม่น่ามีแล้วนะ เกาะนี้ผมว่าน่าจะใส่หมดแล้วแหละ เกาะที่3เนี่ยผมเลือกเกาะที่มันมีบอสเขียวแล้วกันนะฮะ monster มันค่อนข้างหาง่ายเลยแหละ สีชมพูฮะเคลียร์ไปโครงกระดูกจัดไป เหลาไปให้หมดก่อนเลยฮะ ทุกตัว ตรงนี้ยังไม่อยู่สีชมพูตามล่ามันให้หมดเลยฮะ แม่งเอ่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเสียเวลา 2 ชั่วโมงกว่า เพราะว่าผมลืมไปว่า monster เนี่ยมันยังมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งหาแทบตาเหลือกเลยฮะ5ตัวสุดท้ายมอนสีชมพูเราก็ลืมคิดไปเลยนะว่าตรงที่มันดึงดาบยามะเนี่ยมันก็มีมอนอยู่นั่นเองฮะเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเคลียร์ภารกิจนี้ไปแล้วเนี่ย quest มันก็จะหายไปและหมอกมันก็จะหายไปด้วยครับ ตอนนี้อัญมณีผมก็ได้ 5 เม็ดแล้วนะ สุดท้ายก็แล้วภารกิจลำดับที่ 3 นะครับ รับกันได้เลยไอ้นี่พวกมึงก็ตีกูไม่หยุดเลยเว้ยภารกิจที่ 3 นั้นแสนจะง่ายดายมากเลยครับ อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆไปที่เกาะที่บอสเขียวนั่นเอง จากนั้นครับก็ให้เพื่อนๆเอา bone ที่มีในตัวเนี่ยเอามาสุ่มให้หมดเลย แล้วก็ไป summon บอสเคียวให้มันเกิดครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะลูกไฟ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ summon บอสเคียวแล้ว หลังจาก summon บอสไม่ได้แล้วครับบอสก็จะเกิดนะบอสเคียว เราไม่ต้องไปสู้มันแล้วครับ เราปล่อยให้บอสตีเราจนตายไปเลย หลังจากที่บอสตีเราตายปุ๊บเนี่ย เราก็จะถูก warp ไปที่ map เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ ชั้นนี้ก็จะมีคบเพลิง 3 จุดเคลียร์มันไปให้หมด เอาไว้เอาไว้เหลือบอสตัวสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ mini boss ไปได้แล้ว ประตูเปิด รออะไรกันล่ะ วิ่งเข้าไปสิ ขอยืน act แป๊บหนึ่งฮะ ไปครับ จากนั้นนะครับเราก็จะถูก warp มาที่จุดจุดเดิมเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง อัญมณีตอนนี้ผมก็ครบ 6 เม็ดแล้วนะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะ โอเค 6 เม็ดเรียบร้อย ไปครับ ให้เราเอาอัญมณีทั้งหมดเนี่ย มากดที่ตรงนี้ได้เลยฮะ มันจะมีรูกลมๆให้ใส่อัญมณีไปอยู่ แต่ก่อนที่เราจะกดได้เนี่ย เราก็ต้องไปเช็คภารกิจอีกทีหนึ่งฮะ ซ้ายกับขวา กดตัว E ค้างไปได้เลย ไม่ต้องตกใจนะว่าตอนแรกมันยังยัดอัญมณีไปไม่ได้ฮะเนี่ยถ้ายังไม่เช็คซ้ายขวามันกดไม่ได้นะ มันยังไม่มีสัญลักษณ์ตัว E ให้เรากดเลย เพื่อความชัวร์เช็คอัญมณีอีกครั้งหนึ่งก็ยังครบ 6 เม็ดเหมือนเดิม เมื่อกี้ผมเคลียร์ฝั่งขวาไปแล้วนะ วันนี้มาเคลียร์ฝั่งซ้ายกันบ้างครับ กดตัว E ค้างไปได้เลย เรียบร้อยฮะ ซ้ายขวาผมกดหมดแล้วนะ แล้วกลับมาที่เดิมนี่ไงฮะ กดตัว E ได้แล้ว ตอนแรกมันยังกดไม่ได้ฮะ อัญมณี 6 เม็ดรวบรวมมาแล้ว มันจะรวมเป็นเม็ดเดียวฮะ ลอยลอยลอยใส่ไปแล้ว จะเป็นกุญแจในการเปิดห้องสุดท้ายนั่นเองนะครับ วิ่งเข้าไปได้เลย มันไม่มีอะไรแล้วฮะ มี monster ตัวหนึ่งจัดการมันไปเลย ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ สุดท้ายก็แล้วเข้าไปใส่เดี่ยวกับ monster ด้านในกันได้เลยครับ เงื่อนไขก็ต้องเราก็ต้องถือดาบยามาหรือทูชิตะในมือไปได้นะระหว่างทำภารกิจนี้ ฟันไปเรื่อยๆได้เลยครับ เดี๋ยวระบบมันก็จะเปลี่ยนเป็นดาบคู่ให้เรานั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ดาบคู่ก็เด้งขึ้นมาเรียบร้อย ในที่สุดผมก็ทำได้สักทีดาบคู่โอเด้งอย่างเท่ออร่าแดงอย่างดุเลยฮะ และนี่คือวิธีการทำดาบคู่โอเด้งเพชรล่าสุดเวอร์ชั่นปัจจุบัน แล้วเจอกันใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังนั่งฟาร์มอยู่นะ